สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับผม Ilil นะครับ วันนี้จะมา casting เกม Need for Speed the Run นะครับ ก็เราจะมามาเล่นกันต่ออะไร แล้วกัน จาก Stage หนึ่ง ที่เราเล่น เอ้ย Continue the Run อ่า ใช่ Stage หนึ่ง Next location ของเราเขาสถานที่ต่อไปคือ Interstate อ่ะ รู้สึกอยากจามจังเลย อ่าก็นี่ก็เพิ่งตื่น ตื่นสายมาก อะไร ก็จะมาขับกันต่อ กับรถ Dash อ๋อไม่ใช่ละ อ๋ออ๋อ make up time นะครับ ก็ make up ก็คือเราต้องขับเข้าเส้นชัยให้ทันเวลา ก็คือเราจะแข่งกับเวลาแบบแข่งเก็บจุดนะครับเช็ค checkpoint เพราะว่า มันจะมีพวกเวลาเหลือเวลาขาดเวลาเกิน แต่ก็ยังอยากก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่าเกมแบบเนี้ย พวกที่หนึ่งมันมันอยู่มันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดเรา ก็คือเราวิ่งโดยไม่รู้ว่าที่หนึ่งมันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ไง อยากรู้มากว่าถ้าเกิดไม่ใช่ว่า ก็แข่งตั้งสองร้อยสองร้อยคนอ่ะไม่ใช่ว่าที่หนึ่งมันใกล้จะถึงเออ เออยังไงก็ ลองดูเราเชื่อว่าเราทำได้เพื่อตังสองล้านห้าก็ในวิดีโอที่แล้วคลิปที่แล้วก็พูดผิดไป <laughs> สองแสนห้าซะงั้นเลยนับเลขไงวะ อืม แย่จริงแย่จุง กำเบย เอ้ย รถรถรถ อันนี้ก็ขับแบบสบายๆนะไม่ได้คิดอะไรมากเลย เรื่อยๆเพราะว่ามันก็แค่รถเยอะอ่ะ ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็จะให้คลิปหนึ่งได้สักสอง stage จะจะเยี่ยมมากเลย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมัน จะยาวนานอะไรหรือเปล่า อุ้ย อือหือ อือหือ อ่า ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆยาวไป ต้องตัดสินใจด้วยความเร็วครับ อยู่บนท้องถนนนะ ไม่มี ไม่สามารถพลาดได้เหมือนในเกมนะครับ ท้องถนน เป็นอะไรที่อันตรายจริงๆ อ๋อ รู้สึกว่าไอ้แถบในตัดเนี่ย ถ้าเกิดเราไปขับเฉียวๆ มันจะได้แถบในตัดเพิ่มด้วย งั้นเราต้อง ความเร็วเราควรจะทำบ่อยๆ ชอบจัง อื้อหือ ขับตั้งสามร้อยห้าบนทางด่วนขับไปได้ไงวะ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่ะ เริ่มจะโอเคละ อ่า โอเคครับ แล้วก็ จบกับ Make Up Time ใช้เวลาไปห้านาทีเท่านั้น อ่า ยังอยู่ที่อันดับเดิมครับ แต่ว่าเราขับเพื่อทำเวลา ให้ตาม ก็ต้องขอโทษจริงๆครับ เมื่อกี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเด้ง ก็ อืม ขอให้ stage เมื่อกี้ save ไว้แล้วกัน ไม่งั้นก็คงต้องขับกันใหม่ ขอลองปรับนี้ไปที่ race บ้างดีกว่า อยากรู้ว่า อ่า ถ้าเกิดบรรยากาศแบบแข่งรถมันจะเป็นยังไง อยากรู้จุง เฮ้ย เฮ้ย กดผิด เฮ้ย อ่ะ พี่อัน พี่อัน ต้องเดี๋ยวรันสิ อ่า มาต่อกัน อ่า save ต่อไปไม่หายนะครับ เพราะว่าแถบ อ่า <coughs> อืม stage ที่สอง ก็ สื่อขอแก้เมื่อกี้ รู้สึกเหมือนกับพูดอะไรผิดบางอย่าง อ๋อ จะพูดว่า stage ขับได้คลิปละสอง stage ไม่ได้หรอก <laughs> stage หนึ่งมันจะมีแยกประมาณห้า ห้าด่านย่อยมั้ง ก็เป็น อืม สักสอง สอง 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 นะ เริ่มจะเหนื่อยละ อะไรเนี่ย <coughs> ก็ ขับรถนานๆมันก็เมื่อยนะ <laughs> เมื่อยจังเลย ปวดคอเลยเนี่ย ต่อครับกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเรา อ่า <coughs> เป้าหมายของ ครั้งนี้ก็คือ ขับให้ได้แปดอันดับนะครับ อืม สี่คันมาอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันใกล้ไอ้จึ๊บ ชนแม่ง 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 อ่า สามอันดับ ไปละ อือหือ อือหือ ยาวไป ก็ตอนนี้ไปแล้วสามอันดับนะครับ ก็แซงไป ฉะนั้น ชิปนิดหน่อยนะกันเฉียวนิดนึง นี้ก็ยังเรียงกันอยู่อีกสี่อันดับ อะไรพวกนี้ดีเนี่ย เรียงกันเป็นขบวนเลย Dirty Pass แซงอีกสามคันนะครับ เหลืออีกสองคัน คันสองคันนี้เท่านั้น ดาบไปแล้วกัน ค่อยๆดาบไปเรื่อยๆ อ้าว มีทางลัด เสร็จเรา ทางลัดบางทีเหมือนกับฆ่าตัวตายเหมือนกันนะ เกือบแล้ว เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว ว้าว อือหือ สวยจริง โอ้โอ้โอ้ตกตกนี่ จะรอดไหมเนี่ย เข้าทางลัด ห่างจากห่างจากที่สอง ห่างจากอันดับถัดไปอยู่สี่ห้าวิแล้วครับตอนนี้ มาเร็วมาก ในครั้งนี้มาเร็วจริงๆ แล้วก็จบไปอีกแล้วแย่ มาเร็วเคลมเร็ว แต่รถยังไม่ได้ซ่อมนะ <laughs> เพิ่งชนมาเมื่อกี้ สีถลอกกระจุยเลย อ่าต่อไปตอนนี้อันดับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้ว แล้วก็เลเวลสิบ อือฮึ มาต่อกันต่อ อ่า โอ้ปลดล็อกรถเยติ ก็อืมขอโทษครับก็จะมาวิ่งกันต่อนะ อืม ใน มาต่อไปคือ El Portal ถนน El Portal แห่งของ National Park ตอนนี้ถึงแคลิฟอร์เนียแล้ว เป้าหมายของเออเราต้องขับไปที่ลอสแอนเจลิสนะครับที่นิวยอร์ก แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องถ้าเกิดจะไปถึงนั้นเราต้อง ไปที่ไปลาสเวกัสให้ถึงในอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราจะโดนตัดออกจากการแข่งขันนะ ที่ลาสเวกัสต้องได้อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือเป้าหมายเป้าหมายของตอนนี้ แล้วที่หนึ่งค่อยว่ากันอ่าฮะ ที่หนึ่งเราไม่ปล่อยให้คุณรอนานแน่ เย็บ checkpoint เมื่อกี้แบบปล่อยคันเร่งเลยอะ ใช้ใช้ในตัดเพื่อหนีหนีความเร็ว หนีความหนีความเร็วก่อนหนีความเร็วอ่า โอเค โอเค อ่าโอเค ผ่านไปอย่างง่ายดายครับกับ checkpoint นี้ checkpoint ต่อไป โอ้เกือบแล้วมองไม่เห็นรถเลย นี่เราขับสวนเลนตลอดนะเพราะว่าเพื่อให้ในแถบในตันมันเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วก็ เลยต้องจำเป็นต้องพยายามขับสวนเลนไว้เพื่อผมจะเก็บความเร็วจริง อืม โอเค ไปต่อเรื่อยๆ ถือว่าถ้าเกิดปรับเสียงมันแบบเลสนี่ก็ เอ้า เอ้า ยังไม่ได้ออกนอกเส้นทางเลยจะลง reset ทำไม ทางนี้ขับไปได้ไงวะ ขับเร็วขนาดนี้บนเส้นทาง ยัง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 เอ้ย เกือบหลุดเกือบหลุดเกือบตกถนน National Park มันมีแต่ป่าวะ อ่ะ checkpoint นี้ก็เป็นของเราครับต่อไป อ่า จบไปอีกแล้ว ใช้เวลาสี่นาทีเอง ไม่ค่อยจะนานเท่าไหร่นะ ก็ไปด้วยความเร็ว ชีวิตเราอยู่ขึ้นอยู่ความเร็วตอนนี้เพื่อปลดหนี้ขับรถปลดหนี้ ในเส้นทาง สามพัน ไมล์ ไกลจังเลยเนาะ อืมนะ ต่อไป สถานที่ต่อไปคือเอลแคปิตันอ่ะกัปปิตันละ แคปิตันอุ๊ย ต้องหาให้ได้ระยะทางไกลสุดในคลิปนี้ ว่าจะเร็วกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยอ่ะ เพราะว่ามันแสดงว่ามันมัน มีฮัท ฮัทนี่คือแบบเขาจะเรียกว่าไง อะไรไม่รู้อ่ะ แต่อ๋อ help user display หรือเปล่านี่แหละ ก็คือเนี่ย มันจะบอกว่า stage leader นะครับ ก็คือ ก็จริงๆแบบของภาคนี้มันจะมันก็แข่งเวลากับเพื่อนได้อะถ้าเกิดเราเล่นอีก save save หนึ่ง save ที่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะบอกว่า save แล้วมันความเร็วเร็วกว่าเท่าไหร่ตอนนี้คือเราเร็วกว่า save ที่แล้วประมาณสิบห้าวิครับ เวลารวมทั้งหมดอ่ะ ก็ที่อะไรสิบเจ็ดวิสิบเอ้สิบเจ็ดนาทีอ่ะ ก็คือเวลารวมทั้งหมด เราก็จะ เราเร็วกว่า save ที่แล้วประมาณ สิบห้าวิ ของ stage นี้ เอ้าอ๋อแล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมันจะ สามารถเปลี่ยนรถได้ เป็นเหมือนกับที่เปลี่ยนรถ รถเปลี่ยนรถ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ แต่ละคัน ก็ช่วงแรกๆมันก็จะเหมือนง่ายๆอ่ะ แต่ว่าพอหลังๆมามันจะ รถแต่ละคันไปเร็วมาก ยังไม่พอมันขับเบียดกันสุดๆอ่ะ ชนกันกระจุย แกก็ขับลงมาสิ ไม่ทันนี่ได้ นี่จะจะไม่ไม่สวยแน่เลย เอ้ย ก็คงด้วยความเร็วสูง เบรกไม่ทัน มาโอเค ตั้งตั้งศูนย์ใหม่ละเฮ้ย เร็วกว่า เร็วกว่าครั้งก่อนยี่สิบสามวิ เอา แซงไหมวะ กำ กำเอ้ย มาไงก็ไม่รู้ ก็ ต้องลองใหม่เอามาเริ่มกันใหม่นะครับ เฮ้ย มาไงวะเมื่อกี้ เหนื่อยใจจังเลย <laughs> โค้งอะไรก็ไม่รู้ โค้งแบบเมื่อกี้ ลำบากเจ็บ มาสิมาสิ พร้อมจะลุยตลอดแล้วเนี่ย ก็นี่แหละครับคือถ้าเกิดเราเข้าเส้นชัย ก็เกิดก่อนเข้าเส้นชัยเรากด reset มันจะเริ่มต้นใหม่จากจุด last checkpoint ได้ไงแต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่กด reset คือถ้าเกิดเราเข้าเส้นชัยแล้วเราแพ้เราก็ต้อง เริ่มใหม่ทั้งหมด นี่มันเป็น save คัน สองคัน เย็บ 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 ใช่เลยใช่ ก็เลยสี่คันนี้แหละ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ยังไงคันที่หนึ่งแล้วก็แซงมาแล้วเรียบร้อย ก็ทีนี้เราก็จะ ค่อยไปคิดกันอีกทีหนึ่งกับไอ้ตรงโค้งบ้าบอ นั่น อะไรไม่รู้วุ่นวายจริงเลย มาตรงกลางครับ ไม่อันดับต่อไปมันใกล้จังเลย อะไรเดี๋ยวเราเร่งเร่งขึ้นก็ได้ ถึงแล้วครับโค้งนี้ ต้องเข้าช้าๆแล้วก็ กำ เฮ้ยเย็ด บางทางกันไปแล้ว ก็ตรงนี้แล้วก็หมดแล้วสินะถ้าจำไม่ผิด ก็เสร็จแล้ว ติดรถบรรทุกกันไปครับ นะครับ เย็บเสร็จแล้ว ก็อ่ะ เลื่อนไปหกอันดับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนั่นไง ก็ต้องกดขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเพียงเท่านี้เพราะว่า ไม่อยากให้มันนานมากเกินไป อืมอ่า เรื่องนี้เกมนี้ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะอ้าวโคตรสวยอ่าโอเคจบแค่นี้แล้วกันนะครับ